แล้วซุยเกมว่าง โอ้โห เสียงดังกังวาน
เอ่อแม่หญิง
คะ
ทำไมแม่หญิงเหนียวเป็นลิงไงฮะ
ไม่ได้ค่ะ คือ
สุจิรา
หนูจะไม่โดนคนเดียว
สุจิราปล่อย
ทำไม
ปล่อยฉันนะ
ไม่ไป
เสียงดังใช่ไหม
ทำไม
มั่นใจใช่ไหม
มั่นใจ
ดูซิว่าวันนี้เสียงของสุจิราเนี่ย จะดัง กว่าบทพิสูจน์ของเราไหม
เออ พร้อมหรือยังที่จะพิสูจน์ความรักที่มีต่อเสียงเพลงจ๊ะสุจิรา
สุจิราปล่อยเถอะพี่เกรงแขนกลัวโดนนมเรามากบอกตรง
ทำไม
เออ
ฮะ
ไม่โดนหรอก
พร้อมหรือยังเสียงดังฟังชัด
พร้อม
อ่ะเพราะฉะนั้นไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นขอร้องอย่าหยุดร้อง ขอมอบเวทีนี้ให้กับน้องนุ้ยพร้อมกับเพลงรบกวนมารักกัน
คิลเลอร์คาราโอเกะสตาร์
มารักกัน
ก็อยากมีใครสักคนจับจองแล้วฉันก็มองเธอมานาน
มารักกัน
ก็อยากมีคนที่ดีต่อกันอยู่คนเดียวไปวันๆชักกลัวกับการไม่มีใคร หากลงทางจะทำไง พี่โตคนเดียวว่าน่าไหลก็หนักใจ เวลามันเซ็งอยากระบายจะทำไงก็คิดแล้วเรื่องใหญ่อยู่เหมือนกัน หากไม่ดูเป็นการรบกวนก็จะชวนเธอมารักกัน ใจเธอมาตั้งนานรู้ไหม หากเต็มใจจะโดนรบกวนก็จะชวนมารวมหัวใจ ก็คิดว่าช่วยเลยก่อนแล้วกัน ไม่ใส่เลยใส่ไม่ใส่ไม่ใส่ไม่ใส่เลย ใส่เลย ตัวคนเดียวเพราะอะไรก็หนัก อย่าอยู่เหมือนกัน พี่ดูแม่จ้า กูจะมารักกันไม่ใช่กูจะทำมาตั้งนานรู้ไหม หากใจจะโดนรบกวนก็จะช่วยเอาลูกว่าจะไหว ก็คิดว่าช่วยได้ก่อนแล้วกัน
โอ้โห
เซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์ เจ๋งจริงๆโทษนะลูก
นุ้ย นุ้ย นุ้ยได้ยินพวกเราไหม นุ้ย ไม่ นุ้ยไม่นะ นี่ไง
เอาเป้เอาเป้มาลูกเอาเป้มา โอ้ยเธอเล่นได้ครบจริงๆเป็นไงครับเสียงดังฟังชัดมั่นใจจะเสียงดังของเราไป
โอ้ ไม่คิดเลย
คิดว่าไง
จะอยู่ใกล้ประทัดตรุษจีนขนาดนี้ ต่อไปนี้นะ ตรุษจีนปีหน้า
เออ
หนูจะเป็นคนจุดประทัดเอง
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับน้องนุ้ยครับ
ขอบคุณค่ะ
รายการ Killer Karaoke Thailand ขอร้องอย่าหยุดร้อง